สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป วิธีถอด ที่ฝั่งหนึ่งทึบนะครับ อีกนี้อีกแบบบ้านๆนะครับจริงๆแล้วก็มีอีกหลายวิธี แต่ผมจะมาใช้วิธีนี้ ในการถอดลูกปืน ที่ไม่มี ฝั่งที่ตอกสำหรับตอกออกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืนชุดเฟืองท้ายของฟีโน่ โอเคครับ ขณะที่อลูมิเนียมร้อนๆอยู่เราก็กระแทกเลยครับ กระแทกตัวนี้นะครับ นะครับ ก็เทคนิคนี้ก็ จะทำได้ประมาณนี้ อีกเทคนิคเทคนิคหนึ่งก็เชื่อมตัวเมียแล้วก็ ขันน็อตเข้าก็น่าจะได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาทำความสะอาด โอเคครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็มา ประกอบ ตัวลูกปืน ที่เราถอดออกกันนะฮะ ก็ลูกปืน เบิกปืนมา นี่ฮะที่เราถอดออก แบบบ้านๆนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิธีถอดลูกปืนเฟืองท้ายmioนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ